ของการฟื้นฟูพัฒนาคลองแม่ข่านะครับ ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและคณะประชุมติดตามและลงพื้นที่ตรวจการดำเนินโครงการพัฒนาและแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อแก้ปัญหาในทุกมิติและฟื้นฟูคลองแม่ข่า ที่หอประชุมเตชะตุงค้ากองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและคณะประชุมติดตามความก้าวหน้าการพัฒนาและแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่พร้อมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการปรับปรุงโครงสร้างระบบระบายน้ำสายชม 3029 ถนนสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี และโครงการปรับปรุงคลองแม่ข่าเพื่อเพิ่มศักยภาพการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยและนายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนายประจนประสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยส่วนราชการภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมและลงพื้นที่
ทางด้านของนายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวนะครับว่าคลองแม่ข่ามีความยาวประมาณ 31 กิโลเมตร มีแผนแม่บทในการพัฒนาคลองแม่ข่า 4 ด้าน คือเรื่องต้นทุนน้ำที่จะมาใช้ในคลองแม่ข่า ส่วนที่ 2 เรื่องคุณภาพน้ำทำให้น้ำมีคุณภาพที่ดีขึ้น ส่วนที่ 3 คือการปรับภูมิทัศน์ริมคลองให้สวยงามเป็นระเบียบ และส่วนที่ 4 ในเรื่องของการมีส่วนร่วมในการลงพื้นที่ก็ได้เห็นความก้าวหน้าในแต่ละส่วน การมีส่วนร่วมในการทำงานมีความก้าวหน้าเป็นไปด้วยดีครับ
ความก้าวหน้าตอนนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ต้องถือว่า เกิดจากการมีส่วนร่วมของการทำงานของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการ มีส่วนร่วมในการพัฒนาตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นต้นแบบ ให้กับพื้นที่จังหวัดอื่นๆในการดำเนินการด้วย ก็ขอฝากให้กับทาง พี่น้องประชาชนนะครับ ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ทั้งคลองแม่ข่ารวมทั้งคลองต่างๆ แม่น้ำสายต่างๆ ทั่วประเทศนะครับ ก็ร่วมมือกันช่วยในการดูแลรักษาแม่น้ำคูคลอง ดูแลในมิติต่างๆนะครับ ทั้งเรื่องของคุณภาพน้ำเรื่องของการป้องกันขยะกำจัดวัชพืชพวกผักตบชวา แล้วก็รวมไปถึงการ บำรุงรักษาดูแลป้องกันน้ำเสียที่จะลงคลอง แล้วก็ภูมิทัศน์ให้สวยงามครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่สำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในภาพรวมครับ
ครับก็ถ้าเกิด